อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพร้อมกันเถิด เป็นบ่อเกิดความสุขทุกสมัย ร่วมปลูกป่าฟื้นฟูอยู่อย่างไทย อากาศไร้มลพิษชีวิตดี กับเรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉัน นางสาววิชชุลดา โพธิ์สด กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนคุรุประชาสรรค์อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท มีความสนใจจะสมัครเข้าร่วมโครงการ Power Green Camp ครั้งที่ 16ค่ะ
ประสบการณ์ของดิฉันคือการเข้าร่วมอบรมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริศาสตร์พระราชา ทำให้ดิฉันมีความสนใจในเรื่องของความพอเพียงและรักธรรมชาติค่ะ ความสนใจในด้านสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนคือการใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์เพื่อนำไปใช้ส่องสว่างเวลากลางคืนค่ะ นอกจากนี้ยังใช้แผงโซลาร์เซลล์ในระบบน้ำใต้ดินในสวนการเรียนรู้น้ำเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อมาคือในชุมชนนะคะ มีผักตบชวาในแม่น้ำเป็นจำนวนมาก ทำให้มีข้อเสียเช่น เป็นอุปสรรคต่อการระบายของน้ำ กีดขวางทางน้ำ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคค่ะ ดิฉันจึงศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการนำผักตบชวามาใช้ประโยชน์ค่ะ ซึ่งทุกวันนี้มีการสั่งของออนไลน์เป็นจำนวนมาก จึงมีขยะประเภทบับเบิ้ลการกระแทกจัดอยู่ในประเภทของพลาสติก ซึ่งทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ ดิฉันจึงคิดว่าการนำผักตบชวาขึ้นมาจากน้ำแล้วนำก้านไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตากแดดสามารถใช้แทนบับเบิ้ลจะทำให้ลดขยะและกำจัดผักตบชวาในน้ำได้อีกด้วยค่ะ และในส่วน ECO Living ของดิฉัน สามารถนำมาปรับใช้โดยเริ่มจากที่บ้านค่ะ การเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 หรือจะเป็นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเป็นไฟส่องสว่างหน้าบ้านในเวลากลางคืนค่ะ ที่โรงเรียนคือการใช้หลอดไฟ LED ซึ่งเป็นหลอดไฟที่มีความประหยัดมากกว่าหลอดไฟชนิดอื่นค่ะ ฉันจึงอยากฝากทุกคนไว้ว่าสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์มาก จึงอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ หวังว่าการเข้าค่าย Power Green Camp ครั้งที่ 16 จะได้พบกับดิฉันนะคะ สวัสดีค่ะ